ใครยังไม่มีเป็นเพื่อนกับชาวนาจับกล้องครับนะขอเป็นเพื่อนได้เลยนะครับเราก็จะได้ดูเอ้โอ้โหยิงไม่จบไม่เข้าครับ จะดูไลฟ์สดไปด้วยกันครับคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็ นะครับ รูปสวยๆก็จากเพจของชาวนาจับกล้องเลยครับ เอาละครับตรงนี้นะครับเริ่มไลฟ์สดแล้วครับวันนี้บอกเป็นรายการที่พิเศษมากๆครับรายการวันเกิดของพระอาจารย์ผู้ชงนะครับอยากมาหลายครั้งแล้วเดี๋ยวไปบินโดรนสนามไม่โรงเรียนให้หน่อยนะเอาแล้วครับเป็นประตูที่สองครับเรียบเรียบลอยเอาจนได้ครับทางด้านของ
ลงมาหน่อยลูกลงมาหน่อย เร็วรับหลังเลยลูก
นะครับ
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่
เจ้าสแตมนะครับ นี่ครับ หมายเลขสิบที่เจ้าอองลีครับนะอองลีจ่ายมาสแตมสแตมดึงคืนย้อนหลังขึ้นนำสองศูนย์อย่างนี้นะครับต้องมีแมตช์รอบหนีตายอีกแมตช์หนึ่งแน่นอนเอาละครับตรงนี้แหวกมาแหวกมาแล้วก็โอ้โหลองจ่ายมาไม่ ไม่รู้กันกับเพื่อนครับตรงนี้ ดูบอลกันต่อครับบอลมาที่นะซิโยซิโยซิโยโอ้โหจ่ายสั้นไปนิดนึงครับเพื่อนไม่ไปครับสแตมไม่ไปครับ จ่ายทางไปทางครับ นี่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสจเบิร์ตครับเดี๋ยววันที่สิบสาม สิบสี่ครับนะมาเป็นผู้สนับสนุนนะครับ เซปักตะกร้อชิงถ้วยของท่านเปตองชิงถ้วยของท่านนะครับ แล้วก็วันที่สิบสองตุลานะครับโอ้โหติดเซฟแล้วก็ ลูกนี้ว่าไงครับไม่ให้ครับผู้ตัดสินว่าฟาวล์ เป็นทางด้านของ พอชินภัทรฟาวครับตั้งตั้งเตะครับตั้งเตะบริเวณใกล้ๆเสานะครับตรงที่เราล้มเมื่อกี้เนี่ยอืมนะครับเป็นฟาวครั้งที่หนึ่งครับ นะครับในรายการของวัดบ้านโป่งดินแดงครับนะครับสิบสองตุลาครับประเพณีตักบาตรเทโวเอ้าลูกนี้ได้ประตูที่กระแตกไว้ไม่ได้ครับยังอยู่ ยังอยู่เอาละครับ เอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยนะครับนะ นะครับ โค้ชยกโค้ชยกโค้ชยกมาครับนี่นะครับ มีภาพ action มาคู่นี้เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวลงสื่อเดี๋ยวลงสื่อแล้วก็ลูกนี้พาดบอลออกไปครับได้เป็นลูกคอร์เนอร์คิกครับของทางด้านทีมพอชินภัทรครับ ดูดีครับสองศูนย์ไม่เพียงพอต่อชัยชนะครับ แมตช์แรกนะครับเล่นด้วยกันอืดๆครับนะพ่ายแพ้ต่อทางด้านของทัพทัน เอฟ ซี มาแมตช์ที่สองนี้กระหายชัยชนะครับนะ โค้ชยกบอกว่าถ้าไม่ชนะก็กลับบ้านมีเท่านั้นเองนะครับนักกีฬาเลยมีพละพลังแล้วอ้าวพลาดแล้วถูกทำโทษไหมยังไม่ถูกทำโทษครับ ผู้รักษาประตูอย่างนี้บอกยิงผมยากครับนะไม่ต้องกลัวเอาแล้วครับทางด้านของโรงเรียนประชานุเคราะห์โรงเรียนประชานุเคราะห์อันนี้ไม่มีทอสี่ทออ้าวพลาดเองเฉยเล โอ้โห เขาเรียกว่าบอลลอดดากครับนะขออนุญาตนะครับนะ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรลูกเอาใหม่ไม่เป็นไร
นะครับ